สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคิม Smile เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านเหล็กสุขสันต์กัลวาไนซ์เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาอัปเดตราคาเหล็กกัลวาไนซ์ด้วยกันค่ะ ซึ่งราคาเหล็กนะคะก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ มีขึ้นมีลงอยู่เรื่อยๆ แต่ส่วนมากก็จะขึ้นมากกว่าค่ะ ร้านเหล็กสุขสันต์กัลวาไนซ์ค่ะ ก็จะมีอยู่หลายสาขาในต่างจังหวัดนะคะค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจังหวัดสุรินทร์นะคะ ร้านก็จะอยู่เส้นถนนสุรินทร์ศรีขอรภูมิ ติดกับร้านสวนรักไม้นะคะ ติดต่อได้ที่เหล็กสุขสันต์สาขาสลักใด อาสอบถามราคาโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก แปด หก ห้า แปด เจ็ด นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเหล็กทางด้านในกันเลยค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาเหล็กกำลังจะสร้างบ้านนะคะ ก็เราก็แนะนำเลยนะคะ เหล็กสุขสันต์กัลวาไนซ์ที่สุรินทร์นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ในสุรินทร์ก็สามารถเข้ามาดูหรือว่าโทรมาติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่คุณภาพเหล็ก ดีมากๆค่ะ แล้วก็ มีการบริการส่งที่ดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนค่าจัดส่งนะคะก็จะมีไม่มากนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับระยะเส้นทางนะคะ ภายในร้านนะคะก็จะมีเหล็กให้เลือกทุกรูปแบบค่ะ และราคาของเหล็กช่วงนี้นะคะก็ไม่แน่ไม่นอนเลยนะคะ ส่วนมากก็จะขึ้น อย่างเดียวนะคะ พื้นที่เดียวกันนะคะ ราคาบางร้านก็อาจจะไม่เหมือนกันค่ะ และต่างพื้นที่นะคะ ราคาก็อาจจะไม่เท่ากันด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีโอกาสเนาะ ได้โอกาสมาซื้อเหล็กที่จะไปต่อเติมที่บ้านสวนนะคะ ไปทำ ข้างหลังบ้านนะคะ ทำห้องน้ำห้องครัวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาเหล็กแต่ละเส้นที่เราจะซื้อกันเลยค่ะ ว่าแต่ละเส้นนั้นจะมีราคาเส้นละกี่บาทค่ะ เหล็ก จี ไอ สามคูณสาม หนา หนึ่งจุดห้า มิล เส้นละ แปดร้อยยี่สิบสาม บาท เหล็ก จี ไอ สามคูณนิ้วครึ่ง หนา หนึ่งจุดสอง มิล ราคาเส้นละ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาท เหล็ก จี ไอ สองคูณหนึ่ง หนา หนึ่งจุดสอง มิล ราคาเส้นละ สามร้อยเก้า บาทค่ะ ค่ะ และซึ่งราคาเหล็กทั้งหมดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อหรือแวะเข้ามาดูได้นะคะ ที่เหล็กสุขสันต์กัลวาไนซ์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะ ในคลิปนี้คิม Smile ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคิม Smile ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ